せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่หนึ่งร้อยเก้า นางสามารถได้ยินเสียงน้ำดังออกมาจากในห้องอาบน้ำได้ อากาศหนาวเพียงนี้แท้ๆ ไม่รู้ว่าเหตุใดหลี่ซิวเหยาต้องอาบน้ำให้ได้ เมื่อคืนเขามิใช่เพิ่งจะอาบไปหรือไร อีกทั้งเมื่อคืนหลังจากพวกนางได้ใกล้ชิดกัน เขาก็ลุกไปอาบอีกรอบแล้ว ช่างเป็นคนรักสะอาดเสียนี่กระไร เซินหยวนกำลังคิดเรื่องเหล่านี้อยู่ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงของหลี่ซิวเหยา ดังผ่านประตูฉลุลายบานบางๆชั้นเดียวมา อย่างหนักแน่นมั่นคง เข้ามา เซินหยวนรู้ดีว่าหลี่ซิวเหยากำลังเรียกนาง คิดแล้วนางก็ยังคงลุกขึ้นยืน เรื่องเหล่านี้ก็เป็นหน้าที่ของภรรยา นางไม่อาจหนีพ้น ทว่าเรื่องเช่นนี้ คิดแล้วก็ยังคงทำให้คนรู้สึกอุทัศขัดเขิน ด้วยเหตุนี้เซินหยวนจึงเอ่ยปากสั่งให้พวกไฉเวยสามคนออกไป ไฉเวย ชิงเหอและชิงจู ได้ยินแล้วก็ยอบตัวคารวะเซินหยวน จากนั้นก็หมุนตัวถอยออกจากห้องไป แล้วงับประตูปิด ในเมื่อเซินหยวนแต่งงานกับหลี่ซิวเหยาแล้ว พวกไฉเวยก็หวังจากใจจริง ว่าเซินหยวนกับหลี่ซิวเหยาสองสามีภรรยาจะมีชีวิตที่มีความสุข เซินหยวนมองประตูห้องที่ถูกไฉเวยปิดจากด้านนอก ก่อนมองต้นกล้วยที่นอกหน้าต่าง ตอนกลางวันเซินหยวนก็มองเห็นต้นกล้วยต้นนี้แล้ว ใบเขียวชอุ่มใหญ่เรียบ ซ้ำที่ด้านข้างก็ยังตกแต่งด้วยศิลาไท่หู ต้นกล้วยนุ่มนวลมีชีวิตชีวา ศิลาไท่หูดูสอดสลับซ้อนพับกัน เดิมทีรูปแบบไปกันคนละทาง ทว่าพอวางไว้ด้วยกันเช่นนี้ กลับดูเข้ากันได้อย่างน่าประหลาด คิดว่านี่คงจะเป็นหลักการอ่อนแข็ง ช่วยเสริมกันและกันแล้ว ต่อจากนั้นเซินหยวนก็เก็บสายตากลับมา ก้าวเท้าเดินเข้าไปในห้องอาบน้ำ พอเปิดประตูฉลุลายเข้าไป นางก็มองเห็นหลี่ซิวเหยากำลังนั่งอยู่ในอ่างอาบน้ำใบใหญ่ หันหน้ามาทางนาง ถึงรอบตัวเขาจะมีไอน้ำสีขาวลอยปกคลุม แต่เซินหยวนยังคงสามารถมองเห็นแผ่นอกขาวผ่องตึงแน่นแข็งแรงของเขาได้ ใบหน้าจึงแดงเรื่อขึ้นมา นางพยายามสำรวมใจ จากนั้นถึงเอ่ยปากพูด พร้อมรอยยิ้มน้อยๆบนใบหน้า ท่านพี่จะให้ข้าปรนนิบัติท่านอาบน้ำหรือไม่ ยังคงเป็นคำพูดที่ห่างเหิน มีพิธีรีตอง ก่อนหน้านี้ยามได้ยินว่านางรอตนเองกลับมากินอาหารเย็นด้วยกัน อีกทั้งจู่ๆก็เป็นฝ่ายเรียกตนว่าท่านพี่ หลี่ซิวเหยายังนึกว่านางเปิดใจรับตนเองแล้วจริงๆ แต่ดูจากตอนนี้คงเป็นเขาคิดมากไปเองหลี่ซิวเหยามองเซินหยวนด้วยแววตาที่ยากจะอ่านออก ชั่วครู่ให้หลังเขาถึงตอบว่า เอาสิ เซินหยวนอึ้งไปเล็กน้อย นางคิดไม่ถึงว่าหลี่ซิวเหยาจะตอบตกลง ก่อนหน้านี้เขามิใช่พูดว่าเวลาอาบน้ำเขาไม่ชอบให้ใครมารับใช้อยู่ข้างๆหรือไรทว่าในเมื่อพูดออกไปแล้ว เซินหยวนก็ทำได้เพียงกัดฟันเดินไปหาเขา ครั้นเดินมาถึงหน้าอ่างอาบน้ำ นางกำลังจะยื่นมือไปหยิบผ้าที่อยู่ในอ่าง กลับพลันรู้สึกแน่นที่ข้อมือขวา ต่อจากนั้นทั้งร่างก็ถูกหลี่ซิวเหยาดึงไปหาอย่างหลุดการควบคุม เซินหยวนคิดไม่ถึงว่าหลี่ซิวเหยาจะยื่นมือมาดึงตัวนางกระทันหัน นางไม่ทันตั้งตัว ถูกดึงมาอยู่ชิดกับอ่างอาบน้ำ ผ้าที่เพิ่งจะหยิบได้จึงตกลงในอ่างอาบน้ำอีกครั้ง หยดน้ำกระเซ็นขึ้นมาหลายหยด ส่วนหลี่ซิวเหยาก็ไม่รู้ลุกขึ้นยืนในอ่างตั้งแต่เมื่อไร ด้วยอารามลนลาน เซินหยวนไม่ทันหลบเลี่ยงสายตา จึงมองเห็นทั่วทั้งร่างเขาชัดเจนแล้ว นางหน้าแดงในทันที รีบร้อนเบือนหน้าหนี ไม่กล้ามองหลี่ซิวเหยา คืนเข้าหอเมื่อคืนนี้ แม้นางกับเขาจะผ่านความลึกซึ้งกันมาแล้ว แต่ระหว่างขั้นตอนสนิทแนบแน่น เซินหยวนหลับตาเป็นส่วนใหญ่ แม้แต่ตอนที่หลี่ซิวเหยาบอกให้นางลืมตามองเขา สายตานางก็มองเพียงถุงหอมที่แขวนอยู่ในมุ้ง ไม่กล้ามองเขาโดยสิ้นเชิง แต่เมื่อครู่หลี่ซิวเหยาลุกขึ้นยืนกระทันหัน นางจึงมองเห็นหมดทุกอย่างแล้ว เวลาเขาอยู่ต่อหน้านาง กลับไม่หลบเลี่ยงเรื่องพรรค์นี้เลยสักนิด เซินหยวนกำลังคิดเรื่องนี้ในใจ จู่ๆก็รู้สึกอุ่นที่คางตนเอง เป็นหลี่ซิวเหยายื่นมือมาจับคางนางไว้ จะรั้งหน้านางกลับไป ให้นางมองเขาตรงๆ เซินหยวนมีหรือจะสู้แรงของเขาได้ ใบหน้านางถูกเขารั้งกลับ สายตานางสบกับสายตาของหลี่ซิวเหยาอย่างหวาดหวั่น ทำอะไรไม่ถูกอยู่บ้างในทันที นางมองออกว่าเมื่อครู่หลี่ซิวเหยาไม่พอใจ เขาเป็นคนละเอียดทั้งยังหลักแหลมจะต้องมองออกถึงความห่างเหินและเกรงอกเกรงใจที่นางมีต่อเขาแน่นอนแต่ทำอย่างไรได้เล่าต่อให้หลี่ซิวเหยาดีต่อนางเพียงไรแค่นึกขึ้นมาว่าเขาเล่นลูกไม้กับเรื่องของบิดานางบีบให้นางแต่งงานกับเขาในใจนางก็รู้สึกอึดอัดอยู่เสมอนางไม่อาจทำให้ตนเองสนิทสนมกับเขาโดยไร้ช่องว่างเหมือนอย่างสามีภรรยาคู่อื่นได้นางทำได้เพียงเคารพและให้เกียรติเขาดังนั้นตอนนี้นางจึงเตรียมพร้อมที่จะรองรับโทสะของหลี่ซิวเหยาแล้วเช่นกัน ทว่าสิ่งที่อยู่เหนือความคาดหมายของเซินหยวนคือ ยามนี้ในดวงตาหลี่ซิวเหยาไม่ได้มีแววโกรธขึงแต่อย่างใดกลับยังคงมีรอยยิ้มอยู่รำไร ในที่สุดตอนนี้ก็ไม่เห็นความนิ่งเฉยบนใบหน้าเจ้าแล้วหลี่ซิวเหยาชะงักเล็กน้อยก่อนจะโน้มตัวลงมาน้อยๆกล่าวด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ ข้าไม่ชอบเห็นเจ้ามีท่าทางนิ่งเฉยทั้งวันข้าชอบเห็นเจ้ามีท่าทางทำอะไรไม่ถูกต่อหน้าข้า พูดพลางหลี่ซิวเหยาก็ก้มหน้าลงมาจูบนางเขาเพิ่งจะลุกขึ้นยืนในอ่างอาบน้ำตัวย่อมจะเปียกอยู่บนริมฝีปากคล้ายว่าชุ่มชื้นกว่าปกติอยู่บ้างถูกจุมพิษอย่างไม่ทันตั้งตัวเยี่ยงนี้เซินหยวนก็เรียกสติกลับมาไม่ทันโดยสิ้นเชิงครั้นนางได้สติกลับมาก็รู้สึกเพียงใจเต้นไม่เป็นซัมบนหน้ายิ่งเป็นสีแดงก่ำขณะเดียวกันก็อับจนจนกลายเป็นโกรธอยู่บ้างจึงยกมือทั้งสองทำท่าจะผลักหลี่ซิวเหยาอยากให้เขาปล่อยนางทว่าหลังจากหลี่ซิวเหยาสังเกตเห็นอาการต่อต้านของนางแล้วเขาไม่เพียงไม่ปล่อยนางกลับยกมือข้างหนึ่งกดท้ายทอยนางไว้แล้วใช้มืออีกข้างโอบเอวบางของนางจากนั้นเขาก็ออกแรงรั้งตัวนางให้ยิ่งแนบชิดกับตนเองยิ่งขึ้นครานี้เซินหยวนก็ไม่มีทางให้หนีแล้วจริงๆผ่านไปนานเท่าไหร่ก็สุดรู้เซินหยวนรู้สึกว่าตนเองมีสติไม่แจ่มชัดขาทั้งสองเริ่มอ่อนระทวยใกล้จะยืนไม่อยู่แล้วหลี่ซิวเหยาถึงได้ปล่อยนางหากแต่หน้าอกเขาสะท้อนขึ้นลงอย่างรุนแรงสายตาก็ดำมืดลงครั้นมองเห็นเซินหยวนมีเลือดฝาดปรากฏอยู่บนดวงหน้าท่าทางงามเย้ายวนปานดอกไห่ถังแววตาของเขาก็ยิ่งล้ำลึกดำมืดต่อจากนั้นหลี่ซิวเหยาก็ไม่สนใจการต่อต้านของเซินหยวนมือที่โอบเอวบางของนางอยู่ออกแรงอุ้มนางลงไปในอ่างอาบน้ำเซินหยวนอุทานเบาๆออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่เสี้ยวเวลาถัดมาทั้งร่างนางก็แช่อยู่ในน้ำอุ่นแล้วและเรือนร่างอันร้อนเผาของหลี่ซิวเหยาก็เคลื่อนเข้าหานาง น้ำนั้นอุ่น แต่ลมหายใจของหลี่ซิวเหยาที่ราดรดอยู่บนแก้มนางกลับร้อนลวก เซินหยวนเริ่มจะหวาดหวั่นขึ้นมาแล้ว และหวั่นกลัวอยู่บ้างเช่นกัน แม้แต่เสียงที่เปล่งออกมาก็ยังสั่นน้อยๆ ไม่ ไม่ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในนี้ หลี่ซิวเหยาได้ยินดังนี้ กิริยาที่จุมพิตเซินหยวนอยู่ก็ชะงักลง จากนั้นพอเขาช้อนตามองนาง ก็เห็นว่าภายใต้แสงเทียนเต็มห้อง ในดวงตาใสแจ๋วของนาง เต็มไปด้วยแววตื่นตระหนก และทำอะไรไม่ถูก ถึงขั้นว่ามีน้ำตาคลออยู่ด้วย เขาทำนางตกใจแล้ว ทว่านางที่เป็นเช่นนี้ ทำให้คนเห็นแล้วอดจะบ้าคลั่งไม่ได้จริงๆ หลี่ซิวเหยาหลับตาลง พยายามสงบอารมณ์ที่พลุ่งพล่านจนแทบคลั่งของตนเอง ยามลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ก้นบึ้งดวงตาของเขาก็ค่อยๆกลับมาใสกระจ่างเช่นยามปกติ เขาลุกขึ้นจากอ่างอาบน้ำ หยิบผ้าที่ด้านข้างมาเช็ดตัว ก่อนจะสวมชุดนอนที่วางพับเรียบร้อยอยู่บนม้านั่งข้างๆ เซินหยวนไม่กล้ามองหลี่ซิวเหยาก้มหน้ามองผิวน้ำโดยตลอด หัวใจยังเต้นตึกตักไม่เป็นซัม บนหน้าก็ยังร้อนเผาๆ ท่าทางของหลี่ซิวเหยาเมื่อครู่นี้ทำให้นางตกใจจริงๆ ยิ่งเป็นคนที่ภายนอกดูเย็นชาเท่าไหร่ ภายในใจก็ยิ่งอารมณ์ร้อนแรง ปราณเปลวเพลิงใช่หรือไม่ เมื่อก่อนนางไม่เคยคิดเลยว่าหลี่ซิวเหยาจะเป็นเช่นตอนนี้เซินหยวนกำลังคิดฟุ้งซ่าน หูก็ได้ยินเสียงที่ติดจะแหบพร่าของหลี่ซิวเหยาดังขึ้น ข้าอาบน้ำเสร็จแล้ว จะออกไปก่อน เจ้าอาบน้ำเถอะ หลี่ซิวเหยากำชับนางอย่างไม่วางใจอีกคำ อากาศหนาว อย่าอาบนานเกินไป เซินหยวนตอบรับในลำคอเบาๆ โดยมิได้เงยหน้า ต่อจากนั้นในโสตก็ได้ยินเสียงฝีเท้าอันหนักแน่นมั่นคงของหลี่ซิวเหยา ค่อยๆดังไกลออกไป ก่อนจะได้ยินเสียงประตูถูกเปิดและปิดลง นางถึงค่อยเงยหน้าขึ้นมา ในห้องยังมีไอน้ำสีขาวลอยอยู่ บนหน้าต่างลายดอกกระจับที่ด้านข้าง กรุด้วยกระดาษเกาลี่ ยามนี้โคมไฟที่แขวนอยู่ใต้ชายคาระเบียง กำลังส่องสะท้อนกับหน้าต่าง เงาของกิ่งก้านต้นไม้ที่ด้านนอก พาดลงบนกระดาษกรุหน้าต่าง ดูราวกับเป็นภาพวาดก็มิปาน ขณะลมพัดมา เงาดำเหล่านี้ก็ส่ายไหวไปมา เซินหยวนผ่อนลมหายใจยาว ยกมือถอดเสื้อตัวกลางคอตั้งสีฟ้าลายใบไผ่ที่เปียกน้ำออกอย่างช้าๆ นั่งถูตัวอยู่ในอ่างอาบน้ำ แม้ว่าในใจนางจะไม่อยากออกไป แต่นางก็รู้ว่านี่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นหลังจากอาบน้ำเสร็จได้ครู่หนึ่ง นางก็ลุกขึ้นจากอ่าง หยิบผ้าที่วางอยู่บนมานั่งข้างๆ มาค่อยๆเช็ดน้ำบนตัว ชุดนอนถูกชิงเหอพับมาวางไว้ด้านข้างก่อนแล้ว เป็นเสื้อตัวกลางผ้าไหมสีเขียวอ่อน ครั้นสวมเรียบร้อย เซินหยวนก็ใจลอยอยู่ที่เดิมอีกครู่หนึ่ง ถึงค่อยเดินไปดึงประตูบนแผงกั้นฉลุลาย เดินกลับเข้าห้องนอน ในห้องนอนมีแสงเทียนสว่างไสว หลี่ซิวเหยามิได้อยู่บนเตียง แต่นั่งอยู่บนตั่งไม้ริมหน้าต่าง ในมือกำลังถือหนังสืออ่าน ได้ยินเสียงเปิดประตู เขาก็เงยหน้ามองมา แม้จะไม่ได้มีท่าทางเป็นคุณชายผู้เคร่งครัดถ่อมตน ที่สุภาพผอมบาง เหมือนอย่างที่เมืองหลวงชื่นชอบกันในปัจจุบัน แต่เขาก็ดูโดดเด่นเหนือใคร ให้ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยอย่างหนึ่ง มองเห็นเซินหยวน หลี่ซิวเหยาก็วางหนังสือในมือลงบนโต๊ะเล็ก เซินหยวนเหลือบมอง พอเห็นว่านั่นคือ จือจื้อทงเจี้ยน ก็ให้ประหลาดใจอยู่บ้าง ตามที่นางรู้มา ขุนนางบู๊ส่วนใหญ่ไม่รู้หนังสือ ต่อให้รู้อยู่บ้าง แต่จะมีสักเท่าไหร่กันเชียว ที่อ่านหนังสือ มิหนำซ้ำยังอ่านหนังสืออย่างจือจื้อทงเจี้ยนอีกด้วย หลี่ซิวเหยามิใช่ควรอ่านตำราพิชัยสงครามหรือไร ด้านหลี่ซิวเหยาเห็นเซินหยวนยืนอยู่ข้างประตูไม่ยอมเดินเข้ามา ก็หัวเราะเบาๆออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ ข้าไม่ใช่เสือ ไม่จับเจ้ากินหรอก เจ้าไม่ต้องเอาแต่ยืนอยู่ตรงนั้น มานี่ พูดพลางเขาก็ยื่นมือไปให้เซินหยวน เซินหยวนลังเลอยู่ชั่วประเดี๋ยว จากนั้นก็เดินไปหาเขา ทว่านางหาได้วางมือตนเอง ลงบนฝ่ามือหลี่ซิวเหยาไม่ แต่เอ่ยว่า ดึกแล้ว ท่านพี่ควรพักผ่อนได้แล้ว หลี่ซิวเหยาเห็นเซินหยวนไม่จับมือของตน ก็มิได้เก็บมือกลับ แต่เอนตัวไปข้างหน้า กุมมือขวาของเซินหยวนที่ห้อยอยู่ข้างตัวเอาไว้ จากนั้นถึงกล่าวว่า ได้ เช่นนั้นพวกเราพักผ่อนกัน คำพูดเช่นนี้ เซินหยวนได้ยินทีไร ก็รู้สึกเก้อเขินกระอักกระอ่วนใจเสียทุกที หากแต่บ่ายวันนี้นางตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าต่อไปจะใช้ชีวิตกับหลี่ซิวเหยาให้ดี เช่นนั้นเรื่องที่ผู้เป็นภรรยาควรทำ นางก็จะทำ ด้วยเหตุนี้สีหน้านางจึงขึงขังขึ้นมา ดูแล้วออกจะเหมือนพร้อมยอมตาย หลี่ซิวเหยาเห็นแล้วก็หัวเราะขึ้นมาอย่างทนไม่ไหว เขาเป่าเทียนบนโต๊ะให้ดับ ก่อนจะลุกขึ้นจากตั่งไม้ จับมือเซินหยวนเดินช้าๆ ไปถึงโคมไฟที่ด้านข้าง เป่าดับเทียนในนั้น แล้วถึงจูงเซินหยวนเดินช้าๆไปที่เตียงนอน นอกเตียงวางโต๊ะสี่เหลี่ยมตัวเล็กไว้ตัวหนึ่ง บนโต๊ะมีเชิงเทียนแปดเหลี่ยมลายคราม เขียนดอกเสาวรสวางอยู่อันหนึ่ง แสงเทียนที่ด้านบนยังคงสว่างอยู่ อาศัยแสงเทียนนี้ เซินหยวนพบว่าบนเตียงมีผ้าห่มแพรสีแดงสด ปักลายบัวแฝดนกยวนยางเล่นน้ำอยู่แค่ผืนเดียวทว่าก่อนนางเดินเข้าห้องอาบน้ำเมื่อครู่นี้ ได้สั่งไฉเวยไว้แล้วว่าให้ปูผ้าห่มสองผืน อีกทั้งนางยังดูอีกฝ่ายปูด้วยตนเองแล้ว ผืนหนึ่งเป็นผืนเดียวกับในตอนนี้ อีกผืนเป็นผ้าห่มสีเขียวครับ ปักลายดอกโบตัน หากแต่ผ้าห่มผืนนั้น ตอนนี้ไปอยู่ที่ใด เซินหยวนหันหน้าไปมองหลี่ซิวเหยา หลี่ซิวเหยาก็ยิ้มพลางเอ่ยว่า เมื่อเช้าข้าเพิ่งจะบอกเจ้าไปเองว่า ต่อไปเจ้าต้องนอนผ้าห่มผืนเดียวกับข้า เจ้าลืมแล้วหรือ ดูท่าผ้าห่มแพรสีเขียวคลับผืนนั้น คงจะถูกหลี่ซิวเหยาเก็บไปแล้ว เซินหยวนเบือนหน้าหนีอย่างเงียบๆไม่มองเขา นางไม่อยากนอนร่วมผ้าห่มเดียวกับเขาโดยสิ้นเชิง ทำเช่นนั้น นางจะรู้สึกอึดอัดยิ่ง นางกำลังจะบอกเรื่องนี้อย่างอ้อมค้อม หลี่ซิวเหยากลับกุมมือนางไว้ แล้วจูงนางไปยังเตียง จากนั้นก็เห็นเขายื่นมือไปเลิกผ้าห่ม แล้วบอกนางว่า เข้าไปนอน เซินหยวนเงยหน้ามองเขา คิดแล้วก็ยังคงพูดว่า ข้าอยากนอนคนเดียวนาย ยังพูดไม่ทันจบ ก็ถูกหลี่ซิวเหยาตัดบทแล้ว เข้าไปนอน แม้จะเป็นคำพูดเดียวกัน แต่คราวนี้ฟังดูแข็งกร้าวกว่าเมื่อครู่มาก ไม่เหลือที่ให้คนปฏิเสธโดยสิ้นเชิง เซินหยวนจนปัญญา ได้แต่เข้าไปนอนฝั่งด้านในเตียง ตามคำของหลี่ซิวเหยา จากนั้นก็เห็นหลี่ซิวเหยาเป่าเทียน ที่วางอยู่บนโต๊ะสี่เหลี่ยมตัวเล็ก แล้วเลิกผ้าห่มเอนตัวลงนอนนอกห้องลมแรงมาก พัดจนกิ่งไม้ส่งเสียงหวีดหวิว แม้รอบข้างจะมืดมิด แต่ยังคงมีดวงจันทร์ แสงจันทร์ส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ในห้องจึงมีแสงสว่างรำไร เซินหยวนประหม่าอยู่บ้าง สองมือวางทับกันอย่างเรียบร้อยบนหน้าท้อง ทั้งร่างแข็งแกร่ง แม้นางจะกำลังหลับตา แต่ร่างกลับค่อยๆขยับเข้าไปด้านในสุดของเตียงอย่างไรนางก็ยังอยากอยู่ห่างจากหลี่ซิวเหยาให้มากหน่อย หลี่ซิวเหยาผู้นี้ เมื่อก่อนนางไม่เคยรู้เลย ว่าเขาจะเป็นคนที่รุกหนักปานนี้ รุกหนักจนทำให้นางรู้สึกกลัว นางกลัวว่าตนเองจะรับมือไม่ไหว ทันใดนั้นก็มีแขนแข็งแรงทรงพลังคู่หนึ่งยื่นมาโอบเอวนางไว้ จากนั้นก็รั้งตัวนางเข้าไปกอด เซินหยวนรู้สึกว่าตนเองตกอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่น ก็ลืมตาขึ้นมาทันทีด้วยความตกใจ เซินหยวนรู้สึกตกใจ พลันเงยหน้าขึ้น ครั้นแล้วก็รู้สึกเจ็บบนศีรษะ นางเงยหน้าเร็วเกินไป ศีรษะจึงกระแทกเข้ากับคางของหลี่ซิวเหยา นางได้ยินหลี่ซิวเหยาอุทานในลำคอออกมาคำหนึ่ง จากนั้นก็ได้ยินหลี่ซิวเหยาถามนาง เจ็บหรือไม่ เขาพูดพลางยกมือมาคลึงศีรษะเซินหยวน ตรงจุดที่เพิ่งถูกกระแทก เซินหยวนรู้สึกเก้อเขินยิ่ง จึงส่ายหน้าโดยไม่พูดอะไร ก่อนจะก้มหน้าลงอย่างรวดเร็ว บนหน้าเริ่มจะร้อนเผา จากนั้นพอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากหลี่ซิวเหยา เซินหยวนก็รู้สึกว่าใบหน้าร้อนยิ่งกว่าเดิม ทว่ามือหลี่ซิวเหยาที่คลึงศีรษะนางอยู่ ออกแรงได้พอดียิ่ง ไม่หนักไม่เบา ไม่นานนางก็หายเจ็บ เซินหยวนส่ายหน้าตอบว่า ไม่เจ็บแล้ว ขอบคุณท่านพี่มาก พูดจบนางก็คิดจะดิ้นออกจากอ้อมแขนของหลี่ซิวเหยา กลับไปนอนด้านในสุดของเตียง แต่น่าเสียดายที่ฝ่ามือใหญ่ของหลี่ซิวเหยาออกแรงโอบเอวบางของนางไว้ ไม่ว่าอย่างไรนางก็ดิ้นไม่หลุด มิหนำซ้ำ พอสังเกตเห็นเจตนาของเซินหยวน มือของหลี่ซิวเหยาก็ออกแรงเพิ่มขึ้นอีก ข้าแค่อยากกอดเจ้าเท่านั้น เจ้าก็หลบเลี่ยงอย่างกับอะไรแล้ว เสียงของหลี่ซิวเหยาฟังดูอ่อนอกอ่อนใจอยู่บ้าง ทันใดนั้นก็ทุ้มต่ำลง อย่าขยับ คนทั้งสองอยู่ใกล้กันเช่นนี้ เขาสามารถสัมผัสได้ถึงผิวอันอ่อนนุ่มของเซินหยวน และสามารถได้กลิ่นมะลิจางๆจากตัวนาง แล้วเขาจะไม่รู้สึกได้อย่างไรกัน ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในห้องอาบน้ำเขาก็ หลี่ซิวเหยาพยายามข่มความปรารถนาที่ถาโถมขึ้นมาในใจอย่างสุดกำลัง ถึงค่อยเอ่ยปากพูดพลางถอนหายใจ เจ้าวางใจได้ คืนนี้ข้าจะไม่ทำอะไรเจ้า เพียงแต่อยากนอนหลับพร้อมกับกอดเจ้าไว้ในอ้อมแขนเช่นนี้ อีกทั้งต่อจากนี้ข้าก็จะกอดเจ้าเยี่ยงนี้ทุกคืน ให้เจ้าหลับไปในอ้อมแขนของข้า เจ้าจงเตรียมใจไว้ให้ดี เซินหยวนชะงักนิ่งไปเล็กน้อย ขณะหลี่ซิวเหยาบอกให้นางอย่าขยับเมื่อครู่นี้ นางยังไม่ทันตระหนักว่าหมายความว่าอะไร แต่ไม่นานนางก็รู้แล้ว หลี่ซิวเหยากอดนางแน่นยิ่ง แม้จะมีชุดนอนขวางกั้นอยู่ แต่นางยังคงรู้สึกถึงความร้อนระอุบนร่างเขาได้ชัดเจน หน้านางจึงแดงก่ำขึ้นมาทันที ตอนนี้ได้ยินหลี่ซิวเหยาพูดเช่นนี้ นางก็อดจะโล่งใจเล็กๆไม่ได้ เซินหยวนรู้ว่าหลี่ซิวเหยาเป็นคนพูดได้ทำได้ ในเมื่อเขาบอกว่าคืนนี้เพียงแค่อยากกอดนางนอนหลับ เช่นนั้นก็จะไม่ทำเรื่องอื่นเด็ดขาด เพียงแต่ถ้าต่อจากนี้เขาจะกอดข้านอนเช่นนี้ทุกคืน เขาชอบบีบบังคับโดยแท้ เซินหยวนไม่มีอะไรจะพูด นางไม่รู้ว่าหน้าที่ของภรรยามีข้อนี้อยู่หรือไม่ แต่นางกระจ่างแจ้งดีว่าถึงนางจะคัดค้านเรื่องนี้ไป หลี่ซิวเหยาก็จะไม่ฟังนางอยู่ดี น้ำเสียงเมื่อครู่นี้ของเขาให้ความรู้สึกว่าไม่เหลือที่ให้ตนต่อรองโดยสิ้นเชิง ในบางด้านหลี่ซิวเหยาก็ดื้อด้านชอบบีบบังคับจนน่ากลัว เวลานี้เองหลี่ซิวเหยาก็ลูบศีรษะเซินหยวนอย่างสนิทสนม ก่อนพูดว่า นอนเถอะ จากนั้นก็รวบแขนกอดนางเข้าอ้อมกอดตนเอง แล้วหลับตานอน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ